ไปสรุปกันหน่อยนะครับกับรายการวันก่อน วันลุมพินีหนึ่งร้อยยี่สิบสองเอ้ยขออภัยหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับเร็วๆเลยคู่แรกนะคู่แรก เป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับชอบไปทางโนชิจะโคเซอินะครับให้ติดมงกุฎไปเลยคู่นี้เป็นวันหยิบสดด้วยนะครับ ดูทั้งฝีมือทั้งความรวดเร็วดีกว่าหมดทุกอย่างเลยนะคู่ที่สองจางจินเทา กับทางด้าน ฮิซาอินะครับ ชอบไปทางมวยรองนะจางจินเทานะครับวันนี้แบกหมัดบวกนะถึงแม้ว่าจะเป็นกติกามวยไทยครั้งแรกๆนะครับแล้วก็อาวุธไม่ได้เยอะอะไรแต่ว่าทางด้าน หัวจิตหัวใจนะความเป็นผู้ใหญ่ใจพี่ใจน้องนะบวกกับว่า ความหนักความแรงของหมัดเนี่ยผมว่าเอาอยู่ นะครับเอาทางด้านฮิซาอิอยู่แล้วมองว่าไม่ครบยกด้วยนะครับคู่แรกเนี่ยมองว่าครบยกนะเพราะว่าทั้งคู่ไม่ได้มีหมัดหนักหมัดแรงอะไรเป็นการต่อยเก็บคะแนนกันมากกว่านะครับถึงแม้จะเป็น เอาไม่ใช่กติกามวยไทยด้วยกติกาคิกบ็อกซิ่งด้วยนวมใหญ่นะไม่น่าจะน็อกนับกัน นะครับ อ่ามาถึงคู่เอกภาคอินเตอร์นะครับ อ่า เปลี่ยนเปลี่ยน คู่นี้ต้องเปลี่ยนนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมชอบไปทาง ไอ้เจ้าดอนคิงไง อืมวันนี้เปลี่ยนหน่อย นะ เปลี่ยนละชอบไปทางรุสตัมเพราะว่ามันดูแรงเหลือเกินน่ะแต่ว่าชอบไม่เยอะนะชอบไม่เยอะ นะครับชอบแต่ชอบไม่เยอะสองดาวเหมือนกันเหมือนทางดอนคิงทีแรกอ่ะ นะ อ่ะที่ชอบก็ให้เหตุผลไปแล้วนะครับเพราะว่าอะไรก็เพราะว่าดูว่ากลัวดอนคิงมันจะหลับแค่นั้นเองแล้วก็วันนี้เขาใหญ่ นะยูนุซอฟไม่เคยใหญ่กว่าใครเลยวันนี้มาใหญ่กว่านะครับ อ่ะเลยชอบไปทางยูตัมยูนูซอฟนะแต่แค่สองดาวนะครับอ่าระวังดอนคิงให้ดีๆด้วยถ้าเขามาคล้องในเนี่ย พยายาม หาหาทางเข้าดอนคิงไว้เลยนะถ้าเขาคล้องในได้แล้วเขามาเป็นทรงคล้องในตีอ่ะนะเห็นเขาให้สัมภาษณ์อยู่ว่าวันนี้เขาจะมาเป็นกลับมาเป็นมวยเข่า นะครับ อ่ะแต่ฟันธงไปทางรุสตัมยูนุซอฟแค่สองดาวพอ อ่ะมวยหญิงข้ามไปนะครับ คู่ ที่แปดนะครับขุนพลเอกเมืองนนท์กับ ดี เอส เอดิสันโรดริเกสนะครับชอบทางเดอะไรนะเดนิลสันนะครับโรดริเกสนะ ผมดูว่าทางด้านขุนพลมันท่าทรหดไม่ค่อยดีอ่ะ กลัวจะ กลัวจะไม่ครบยกนะครับคืออะไรทุกอย่างดีกว่าหมดแหละนะกลัวเรื่องท่าทรหดอย่างเดียวสำหรับคู่นี้อ่ะซื้อนะขอซื้ออ่า ความ ขอซื้อความอ่อนแอของเจ้าทีหนึ่งแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าอ่อนแอจริงหรือเปล่านะแต่ว่า ผมมองว่าอย่างนั้นนะผมก็ซื้อไปนะถ้าซื้อมาแล้วมันไม่ได้อ่อนแอจริงผมก็เสร็จไง นะผม